สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOGAPOND Channel ครับผม วันนี้อยู่กับเกม Ragnarok M Classic นั่นเองครับ ซึ่งสำหรับวันนี้ครับปอนจะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัวของหลังจากที่ทำการอัป patch เรียบร้อยใช่ไหมครับ ในแต่ละวันครับเราจำเป็นต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็เรียกว่าอันไหนมันสำคัญบ้างครับ ซึ่งก่อนไปดูคลิปนี้ครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆครับ
เติมเกม Ragnarok M Classic ผ่าน ยู ไอ ดี ได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไวใช้แค่ ยู ไอ ดี บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังมีบริการเติมเกม Ragnarok อื่นๆ อีกมากมาย เติมเกมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินพร้อมดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บและ LINE เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop
โอเคครับผมซึ่งหลังจากที่เราทำการอัป patch ในวันที่ ยี่สิบหก แล้วใช่ไหมครับ มันก็จะมีตัวของ quest ครับขึ้นมาให้เราทำนั่นเองครับ จะเป็นตัวของ quest เมืองใหม่นั่นเองครับ Abyssal Lake ตัวนี้ครับ มันจะเป็น quest แรกเลย ก็ให้ทำการทำ quest ตัวของ Dragon Abyss ครับทำให้หมดนะ แล้วก็จะมีการพามาเมืองนี้นั่นเองครับ ซึ่งหลังจากที่ทำการพามาเมืองนี้ใช่ไหมครับ เราจำเป็นต้องทำการเปิดตัวของ warp ทั้งหมดครับผม ตัวของ warp ตัวนี้ครับ คล้ายๆกับตัวของบางเกมเนอะที่มีการเปิด warp นั่นเองครับ ซึ่งตัวของตัวนี้ครับมันจะไม่สามารถใช้ตัวของ wing ได้นั่นเองครับ เราต้องขี่ตัวของสัตว์ขี่ครับ แล้วก็ไปทำการเปิด warp ครับ แล้วก็ warp แต่ละ warp ครับ เราสามารถทำการ warp ไปในแต่ละช่วงโซนได้นั่นเองครับ อ่ะ ต่อมาครับ หลังจากที่เราทำการเผาผลาญ stamina ในแต่ละวันใช่ไหมครับ ตัวนี้ทั้งหมด หมื่น ครั้งนะทำการเผาผลาญเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นการไปฟาร์มตัวของอีลูโอลิครับ หรือแม้กระทั่งตัวของมอนใหม่ครับ ในตัวของ map ใหม่ครับ ซึ่งตัวของของ map ใหม่ครับปอนคิดว่ามันน่าจะมีมูลค่าค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยครับ ถ้าเกิดใครที่ drop เป็นตัวของคนแรกๆนะ เพราะว่ามันจะมีอันหนึ่งครับที่ค่อนข้างดีมากๆเลย ก็คือหางมังกรนั่นเองครับ ซึ่งตัวของหางชิ้นนี้ครับมันค่อนข้างที่จะดีสำหรับสายกายภาพครับ ตัวนี้ครับหางตัวนี้ ได้จากตัวของมังกรสีส้มครับ แล้วก็มังกรสีฟ้าตัวนี้ครับ ซึ่งตัวของหางอันนี้ครับจะได้ movement speed ครับอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ตัวของค่า pen ครับอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็เมื่อทำการบวกหกครับจะได้ movement speed เพิ่มขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ตัวของค่า pen เพิ่มขึ้นอีก สาม นั่นเองครับ รวมกันเป็น หก นั่นเองครับ อย่างละ หกเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับ เรียกว่าเยอะที่สุดในประวัติการของการที่มีตัวของหางมันนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นหางอนาคตสูงสุดที่ปอนเห็นนะ มันจะได้ตัวของ pen แค่ ห้า นั่นเองครับ แต่ว่าอันนี้คือได้ pen หกครับ ค่อนข้างที่เยอะมากๆสำหรับสายกายภาพ ต่อมาครับ ในวันแรกครับ เราจะไม่ต้องทำการเปิด warp ถูกไหมครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ มันจะเป็นตัวของหัวกะโหลกตรงนี้ใช่ไหมครับ ในแต่ละวันครับ เรียกว่าต้องไปทำการต่อสู้กับ monster นะ เดี๋ยวปอนจะพาทุกคนไปดูกันครับ มันค่อนข้างที่จะเยอะมากครับผมประมาณ สิบ กว่าจุดประมาณนี้ครับ ก็ทำการตีครับผมแล้วก็จะได้ตัวของของรางวัลนั่นเองครับ ทุกวันครับสามารถทำได้ทุกวันเลย นี่ครับผมหลังจากที่ผ่านด่านมาแล้วนะ แต่ว่าปอนทำการเคลียร์ตัวของกล่องแรกไปแล้วครับ กล่องแรกมันจะเป็นสีเหลืองครับ ซึ่งสีเหลืองนั้นครับมันจะได้ของรางวัลมากกว่า แต่ว่าอันนี้ครับปอนก็ลองมาทำการเคลียร์อีกรอบหนึ่งครับ มันจะเป็นสีฟ้านะ ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ ของรางวัลก็จะเป็นตัวของอันนี้ครับ ซึ่งอันนี้ครับสำคัญมากๆนะครับ มากๆจริงๆ ต้องทำทุกวันนะ เพราะว่าอันนี้ครับมันจะสามารถเอาไปทำการเปิด quest ได้ครับผม แล้วก็เอาไปแลกของรางวัลได้ครับ และตัวโล่เมื่อกี้ครับ มันก็จะเกี่ยวพันกับตัวของไอ้นี้ครับผม Retribution of Blue Wing Guard นั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้นะ หลังจากที่ทำการทำ quest หลักเรียบร้อยใช่ไหมครับ มันก็จะปลดตัวของ quest ตัวนี้ครับผมให้เราทำเนอะ ซึ่งตอนนี้ครับผมปอนอยู่ที่เลเวลสี่แล้วครับ เดี๋ยวค่อยไปทำการจริงจังอยู่ที่เซิร์ฟจริงนั่นเองครับ ซึ่งของรางวัลในแต่ละเลเวลครับค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย นี่ครับ เห็นไหมครับ มันยังมีตัวของหินครับ ตัวนี้ที่ใช้ในการเรียนรู้ตัวของ skill สืบทอดนั่นเองครับ แล้วก็ยังมีดวงไฟใช้ในการอัปเกรดอัพขั้นตัวของดวงไฟนั่นเองครับ อันนี้อยู่ที่เลเวลสิบครับ แล้วก็เลเวลแปดจะได้ตัวของหินอันนี้อีก ยี่สิบห้า อันครับ และสำหรับตัวของโล่เมื่อกี้ครับที่ได้จากตัวของกล่องใช่ไหมครับ เราสามารถเอามาทำการซื้อตัวของอันนี้ได้นั่นเองครับ ตัวนี้เป็นตัวของ quest นะ เพื่อที่จะทำการให้เราตัวนี้ครับผมเพิ่มค่าชื่อเสียงนั่นเองครับ ซึ่งค่าชื่อเสียงแต่ละครั้งครับ มันก็จะทำให้เราได้ตัวของ quest เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนั่นเองครับ และเมื่อทำการจบ quest แต่ละ quest ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ตัวของ contribute ตัวนี้ครับ ต่างๆนานาครับ มาค่อนข้างเยอะเลยนะ และตัวนี้ครับ หลังจากที่ทำการเอ่อเรียกว่าส่งตัวของ quest ป้ายตัวนี้ครับ อันนี้ทำการซื้อเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ แล้วก็เราจะได้ตัวนี้นั่นเองครับ เห็นไหมครับ ตัวของค่า assist จะเป็นศูนย์ทับหนึ่งถูกไหมครับ และถ้าเกิดทำการเอ่อเลือกตัวของอันนี้ครับ ในตอนเลเวลห้าครับ เลเวลเจ็ด เลเวลเก้า แล้วก็ สิบเอ็ด ครับ แล้วก็ สิบสอง ถูกไหมครับ ตัวนี้ครับ มันจะทำให้เราจะสามารถเคลียร์ตัวของ quest รายวันครับ ตรงนี้ครับ ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าหลังๆเนอะมันจะมีหลาย quest มากๆครับ เห็นไหมครับ สูงสุดทั้งหมด แปด quest เลย และนอกจากนี้ครับ ตัวของโล่สีเขียวตัวนี้ครับ มันสามารถเอาไปทำการแลกตัวของ Dragon Spine Fragment ตัวนี้ได้นั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้ครับค่อนข้างที่สำคัญมากนะ เพราะว่าอันนี้ครับหลังจากที่ทำการสะสมครบ สี่ อันครับ หรือว่าประมาณ สองพัน แต้มตัวนี้ใช่ไหมครับ จะทำให้เราได้ตัวของกระดูกอันนี้ครับผมใช้ในการอัพลูกไฟนั่นเองครับ นี่ครับผม นี่ได้ตัวของกระดูกอันนี้ครับ Dragon Red Reach นั่นเองครับ ซึ่งทำการใช้ หนึ่ง อันครับในการปลดตัวของดวงไฟ หนึ่ง อันครับ และทำการปลดดวงไฟ หนึ่ง อันครับ จะได้ตัวของค่า damage increase ครับ แล้วก็ M damage increase ครับ เพิ่มขึ้นอีกอย่างละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ เดี๋ยวปอนจะลองกดให้ดูนะ เห็นไหมครับตัวนี้เราสามารถได้จากการที่ผสมตัวของเห็นไหมครับ ตัวของขามังกรตัวนี้ครับ หรือจะเป็นตัวของล้านตัวนี้ครับ อย่างที่บอก และนอกจากนี้ครับ ตัวของกิจกรรมครับ ไอตัวของ patch note เนอะมันจะมีตัวของกิจกรรมมังกรโลกครับ จัดทุกวันอาทิตย์ครับ เรียกว่าตั้งแต่บ่ายสองยันสองทุ่มเลยนั่นเองครับ ตัวนี้ครับ จัดอยู่ตรงนี้นะ เมื่อตัวของมังกรมาครับให้เราทำการตีครับเอ่อทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ของมังกรครับที่จะลดลงไปใช่ไหมครับจะมีโอกาสที่จะได้ตัวของกล่องนั่นเองครับซึ่งกล่องหนึ่งชิ้นครับจะมีของสมบัติอยู่ภายในสามชิ้นนั่นเองครับแปลว่าเราจะสามารถได้ตัวของกล่องนี้ครับอยู่ที่สูงสุด ยี่สิบสี่ ชิ้นนั่นเองครับและนอกจากนี้ครับยังมีตัวของรางวัลในการสังหารมังกรนั่นเองครับหลังจากที่ทำการสังหารมังกรใช่ไหมครับเราก็มีโอกาสที่จะได้ตัวของหินก้อนนี้นั่นเองครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู หินก้อนนี้ครับ ซึ่งจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยล้านนั่นเองครับ ตัวนี้ครับเราสามารถใช้ตัวของของตัวนี้ครับที่เป็นสายฟรีนะทำตัวของกิจกรรมต่างๆครับแล้วก็ไปแลกตัวของกระดูกตัวนี้ครับก็ได้ครับหรือจะเป็นตัวของการล่ามังกรโลกก็ได้เช่นเดียวกันครับซึ่งตัวของการล่ามังกรโลกนี้ครับมันจะเป็นกิจกรรมเนอะก็ถ้าเกิด drop มาครับสามารถเลือกได้เลยครับผมว่าจะทำการใช้เลยหรือว่าจะทำการขายครับเพราะว่าบางอาชีพใช้ตัวของดวงไฟหรือว่า skill ยืมค่อนข้างน้อยครับอาจจะไม่ต้องรีบขนาดนั้นครับและนอกจากนี้ครับตัวของมังกรโลกครับก็มีโอกาสที่จะ drop ตัวของหินตัวนี้เช่นเดียวกันครับตัวนี้ Dragon Bone Rubbing นั่นเองครับแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งครับที่เราจำเป็นต้องทำการฟาร์มนะหลังจากที่ทำการฟาร์ม หมื่น stamina ต่อวันใช่ไหมครับมันก็ยังมีอีก สามพัน แต้มนั่นเองครับที่เราต้องทำการฟาร์มทุกวันนะซึ่งตรงนี้ครับมันคิดว่าเดี๋ยวหลังจากที่มันทำการเปิดใช่ไหมครับคิดว่าน่าจะเป็นโซนที่สลัมครับทำการช่วยกันแจมช่วยกันยิงน่าจะตายหมดครับ ซึ่งเมื่อกี้ครับที่ปอนบอกนะมันจะเป็นตัวของ matrix ตัวนี้นั่นเองครับเราจำเป็นต้องทำการเก็บทั้งหมด สามพัน แต้มต่อวันนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นการสังหารมังกรตัวนี้นะมังกรตัวนี้ครับมีโอกาสที่จะได้หนึ่งแต้มถึงสองแต้มครับและจะเป็นตัวของมินิครับซึ่งมินิพวกนี้ครับจะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยแต้มครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นบอสครับจะอยู่ที่สองร้อยแต้มนั่นเองครับเราสามารถทำการสังหารทั้งมินิแล้วก็ เอ็ม วี พี แบบซ้ำๆได้นั่นเองครับจะได้ตัวของคะแนนนะแต่ว่าของครับมันจะได้แค่ครั้งเดียวต่อการสังหารนั่นเองครับซึ่งทำการสังหารมินิแล้วก็ เอ็ม วี พี ครับมีโอกาสที่จะได้หินตัวนี้ครับแล้วก็หินอีกอันหนึ่งครับที่ใช้ในการเพิ่มตัวของดวงไฟนั่นเองครับเราสามารถได้ทั้งคู่เลยนะโอเคครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดครับผมที่เราต้องทำในแต่ละวันนั่นเองครับซึ่งหลังจากที่เราทำการเปิด map ใช่ไหมครับก็จะมีการฟาร์ม หมื่น stamina ต่อวันครับแล้วก็จะมีการฟาร์มตัวของเนี่ยครับมันจะเป็นตัวของมอน elite ครับผมที่อยู่ในแผนที่ตัวนี้ครับแล้วก็นอกจากนี้ครับก็จะมีตัวของ สามพัน แต้มตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเกิดมีตัวของกิจกรรมมังกรในวันอาทิตย์ครับก็อย่าลืมมาทำตรงนี้ด้วยนะเนี่ยครับผมที่ต้องทำในแต่ละวันและนอกจากนี้ครับยังมีตัวของ fairy ครับผมที่ได้ตัวของสมบัติตรงนี้ครับมันจะมีทั้งหมดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวเลยครับผมและเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยครับผมทุกคนเห็นไหมครับมันจะมีตัวของ เอ็น พี ซี ตรงนี้เนาะตรงนี้มันจะไม่เห็นครับเราสามารถมาทำการกดคุยได้นะครับแล้วก็ทำภารกิจต่างๆได้เลยครับผมไม่ว่าจะเป็นการสังหารมินิครับผมครบสิบตัวครับเราก็จะได้ตัวของกระดูกตรงนี้ครับไปทำการอัพตัวของ level skill สืบทอดนั่นเองครับ เห็นไหมครับ มีโอกาสที่จะได้ตัวของกรงเล็บตัวนี้ด้วยครับ ถ้าเกิดทำตรงตามเงื่อนไขครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับก็ยังมีอีกอันนึงครับ ซึ่งตัวนี้ครับผมมันต้องทำการทำตามเงื่อนไขนะ เสร็จเรียบร้อยครับก็จะได้ตัวของของรางวัลตามนี้ได้เลยครับ และนอกจากนี้ครับยังมี เอ็น พี ซี สำหรับ Achievement ครับผมทั้งหมด สี่ ตัวอยู่ตัวนี้นั่นเองครับ ตัวนี้ ก็ทำตามเงื่อนไขครับผมแล้วก็จะได้ตัวของของรางวัลไปเลยนั่นเองครับ แล้วก็คนนี้ครับ เห็นไหมครับโมราโกคอยแล้วก็หินดำค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็จะมีอีก สอง คนตัวนี้ครับ อันนี้คือเป็นตัวของ quest ป้ายนะ เป็นของเมืองนี้ครับ แล้วก็อีกอันนึงครับผมก็จะเป็นตัวนี้ครับ ได้ตัวของกระดูกค่อนข้างเยอะเลยครับ แล้วก็สุดท้ายครับจะเป็นคนนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็อย่าลืมทำการทำภารกิจตามนี้ด้วยนะ เราก็มีโอกาสที่จะทำการเอ่อทำตัวของ skill สืบทอดครับ โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์เลยนั่นเองครับ เพราะว่าตัวของหินในการใช้ตัวของสืบทอดครับ มันค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลยครับ เพราะว่าตัวนี้ครับผมในการเปิดตัวของ skill สืบทอดครั้งแรกครับ มันจะค่อนข้างแพงนะ ถ้าเกิดใช้ตัวของ skill active ครับ หรือว่าเป็น skill กดใช้ครับ จะอยู่ที่ หกสิบ ก้อนครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวของ skill passive ครับ มันจะอยู่ที่ สามสิบ ก้อนครับ เป็น passive ของสายอาชีพนะ แล้วก็จะมี passive เพิ่มเติมครับ ใช้อยู่ที่ สิบสอง ก้อนนั่นเองครับ ตัวนี้ แล้วก็หลังจากที่ทำการเปิดใช่ไหมครับ มันก็จะใช้ตัวของกระดูกครับผมน้อยลงนั่นเองครับ ตัวนี้หลังจากที่ทำการเปิดใช่ไหมครับ ตอนแรกครับผมใช้ทั้งหมด หกสิบ ก้อนถูกไหมครับ ตอนนี้ครับ ซึ่งจะทำการอัพขั้น หนึ่ง ไปถึงขั้น สอง ใช่ไหมครับ ใช้ทั้งหมด สิบ ก้อนครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวของ passive ครับ มันก็จะถูกลงนั่นเองครับ เห็นไหมครับตัวนี้ มันจะอยู่ที่ตอนแรกอยู่ที่ สิบสอง ก้อนถูกไหมครับ ตอนนี้ใช้แค่ครั้งละ สอง ก้อนครับในการอัพ แต่ว่าต้องดูดีๆนะว่าเราอยากจะใช้ตัวของ skill ไหนนั่นเองครับ หรือแม้กระทั่งตัวของ skill passive ที่เป็นประจำอาชีพครับ ตอนเปิดครับมันจะใช้อยู่ที่ประมาณ สามสิบ ก้อนถูกไหมครับ และหลังจากที่ทำการอัพขั้นครับ มันจะใช้อยู่ที่ หก ก้อนนั่นเองครับต่อครั้ง แล้วก็เพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับ ซึ่งเราจะสามารถประหยัดเงินได้ค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะขายอยู่ที่อันละหนึ่งล้านสองแสนนั่นเองครับ และเมื่อกี้ที่เราได้จากตัวของกิจกรรม แล้วก็ตัวของบอร์ดต่างๆใช่ไหมครับ มันก็จะประมาณสัก หนึ่งร้อย กว่าอันนั่นเองครับ ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ซึ่งจะสามารถประหยัดเงินให้กับเราได้มากๆเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ วิธีการประหยัดเงินได้มากขึ้น ก็คืออย่าลืมไปทำการศึกษาตัวของ skill ยืมก่อนนะ ว่าแต่ละ skill ครับมันจะได้อะไรบ้างครับ ไม่อย่างนั้นครับจะเสียเงินไปกับการที่อัพ skill นู้น skill นี้แล้วไม่ได้ใช้นั่นเองครับ ค่อนข้างที่จะเปลืองตังค์มากๆเลย สุดท้ายนี้ครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆครับ